มาขอโทษทีขอโทษที
สองเมตรอายุห่างสอง
อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกอะไรครับเสาเอกเหรอ
เสาเอก
อ๋อเสาเอกเลยอ๋อเป็นเสาเอกสร้าง องค์ปู่พญานาคนะครับ นี่ นี่ครับเห็นเขาเตรียมเหรียญเตรียมอะไรกันไว้
จ้ะเตรียมเหรียญ
มีเหรียญมีทองด้วย
จะมีแผ่นทอง
โอ้ยมีทองด้วย
ชื่อ
มีเพชรมีทองใส่ใส่พระได้ด้วยเหรอ
ชื่อ ได้ค่ะ
อ๋อพระก็ใส่ได้ใช่ไหม
จ้ะเพชรพญานาค
เพชรพญานาค
เก้า
ทองอันนี้มีอะไรบ้างแผ่นทอง
อันนี้มีแผ่นทองก็เพชรพญานาคเหมือนกันกับเงินเงินเก้าบาท
เงินเก้าบาท นี่ครับ อ่ะ อ๋อเทเทลีนทั้งสี่หลุม อาจจะเตรียมเหรียญก่อนโยนเข้าบ้างหาลุงพลโยนไปแล้ว
ลุงจะอธิษฐานก้อนหินนะครับ มันมีอยู่แปดก้อนนะก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่ะโยนเงินลงไปเนาะ
เป็นก้อนหินศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โยนทุกหลุมหรือว่าโยนเราโยนกี่หลุมอ่ะ เสาเอก อ่ะฮะโยนเสาเออโยนเหรียญลงหลุมนะฮะ
ลูกของเพื่อนแล้ว
เอาเงินเหรียญลง
เหรียญเล็กเงินเหรียญลง
โอ้มันคือแม่นแท้ว่า ได้สามตัว
สาธุ
สามตัว
สาธุให้บุญ ได้บุญอานิสงส์ในครั้งนี้ด้วยเถิดนะครับให้คนรักให้คนหลง น่าโยนอีกแล้วครับโอ้นี่ครับเหรียญทั้งนั้นเลย เขาบอกเป็นเสาเอกเลยนะตรงนี้นะเป็นตัวองค์พญานาคนะ จะเทสี่จุดนะเทสี่จุดเลยนะครับ ด้านนี้เอาแล้วแล้วใส่หลุมเดียวแค่นั้นใช่ไหม ใส่ใส่เสาเอก
แล้วเราก็ใส่เงินเอา
จักหลุม
สี่หลุม
มีสี่หลุมเนาะ อ๋อมีสี่ใส่ทั้งสี่หลุมเลยเอาเหรียญโยนไปหมดแล้วล่ะ <laughs> อ๋อนู่นนู่นลุงพลไปเหลาหลุมนู้น นี่
ไปเอาอันละสามข่อย
ไหนไหนตาตาเอากี่เหรียญ
ผมผมเอาคุ้มละสามครับ
เขาให้ใช้เหรียญครับ
เท
ให้แบงค์ไม่ได้
เลขเลข
อะไรมีแลกด้วยเหรอครับ
ครับเลขเลขเอาอันน้อย
นี่นี่ตานี่คนเก่าคนแก่บ้านกกอกกกตูมด้วยเนี่ย
อันผมมันคือบ่คือกันผมคืออันนี้พระธรรมครับอันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะผมเอาสามอย่าง
อ๋อพระพุทธธรรมประสงค์
ครับ
นี่นี่ นี่ครับโอ้พิธีพิธีนี่วันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยวันนี้ฮะ เป็นวันดีนะวันลงเสา แล้วอย่าเข้าใกล้เขาบอกเดี๋ยวดินสไลด์
เดี๋ยวเราเอาหินลงบรรยากาศก่อน
อย่าเข้าใกล้ดินสไลด์ครับ ระวังเขาระวัง เขาว่าอย่าเข้าใกล้ดินสไลด์ลงไป อย่าเข้าใกล้ดินสไลด์ครับบอก ดินสไลด์ลงหลุม
ยาคาต้องแบ่งนะครับ แบ่งทุกหลุมไหมยาคา
แบ่งทุกหลุมครับ
มีไหมนะแบ่งยัง
ตัดเอานี่เลย
ทุกคนจะเพิ่งโยนโยนยาคาเพิ่งโยนลงไปหมดนะครับ
ระวังนะลุง
อ๋อ
ยาคาต้องแบ่งนะครับ
มีหินสองก้อน
ใช่มันหมิ่นขึ้นไป
ครับ
กลัวมันทรุดลงไป
มีหญ้าคา
ข้างล่างเลยนะ
โอ้ต้องใช้เสา ต้องใช้บันไดลงไปมันลึกมาก
นะครับ ลงไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเขาเรียกให้มันเป็นอะไรนะพี่
ตัวนี้เขาเรียกว่ามันดับพิษนาคครับ การพิษนาคย้อนเวลาสร้างเสร็จครับลุงจะได้ไม่แพ้ บารมีของนาค
กันยึดนาค
ครับผม
แล้วลุงจะได้ไม่แพ้ใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าลุงสร้างของใหญ่ครับ
โอ้สร้างของใหญ่ด้วยเนาะ
ครับลุงเป็น ไม่ใช่พระไม่ใช่นั่น ลุงเป็นแค่โยม เวลาสร้างของใหญ่เสร็จ
อ่าฮะ
บางทีมันจะแพ้ตัวเอง
อ๋อ
ก็เหมือนกับพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารเวลาสร้างเสร็จท่านต้องหนีออกก่อนหนึ่งพรรษา
อ๋อเหรอ
เหมือนกันครับ
อ๋อถือเคล็ดเนาะ
แต่ตัวนี้เขาทำเคล็ดไว้ให้ก่อนแล้ว
ทำเคล็ดไว้ให้ก่อนแล้ว โดยโดยใช้หินสองก้อน
แปดก้อนครับ
หินแปดก้อน
ครับผมหลุมละสองก้อนครับกับยาคา
หลุมละสองก้อน
ครับผม
แล้วยาคากี่กี่ต้นกี่ยัง
อ่ามันเอามาทั้งหมดอ่ะแปดครับ
แปดต้น
ครับผม
ก็หลุมละสองต้น
ครับผมแบ่งกัน
เป็นแปดต้น
ครับ
หลุมละสองต้นก็เป็นแปดต้น แล้วหินก็แปดก้อน
ยาคาต้องเอามาทำอะไรครับ
ก้อนละสอง
ยาคาตัวนี้เอาเข้าพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
คือของชุดนี้อยู่
ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับวันที่บวงสรวงครับ
วันนี้บวงสรวงปลุกเสกมาแล้วนะครับ
จะเป็นยาคาที่เรา
นี่
เข้าพิธีวันนั้นแล้ว
ลุงพลจะได้ไม่แก้เคล็ดนะฮะลุงพลจะสร้างของใหญ่นะซึ่งไม่ใช่พระสงฆ์นะฮะอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นฆราวาสเป็นบุคคลธรรมดานะฮะสร้างของใหญ่ก็เลยต้องเอ่อมีการแก้เคล็ดโดยพระอาจารย์ได้ปลุกเสกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ข่าวเด็ดข่าวด่วนข่าวร้อนๆนะฮะตรงนี้นะครับ บ้านลุงพลฮะการสร้างองค์พญานาคครับ หลุมลึกมากครับนี่ฮะ อันนี้อีกสองก้อนนะ ลุงก็ได้ไปยกหินแล้วก็อธิษฐานจิตนะฮะ อธิษฐานจิตนะครับ อ่าหินสองก้อนนะฮะ แล้วก็จะมีหญ้าคานะครับ นี่เป็น เป็นการแก้เคล็ดนะฮะ ในการสร้าง เอ่อของใหญ่นะฮะไม่งั้นจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ ขนาดพระยังต้องสร้างเสร็จแล้วยังต้องหนีออกประมาณหนึ่งพรรษานะฮะอย่างน้อยนะครับ แล้วค่อยกลับมาที่วัดที่ตัวเองสร้างได้นะฮะก็เห็นเขาว่าประมาณนั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหลุมต่อไปฮะ อันนี้เป็นหลุมที่สองนะฮะ พอ ได้ได้ได้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เตรียมปล่อยปูนนะเขาเรียกเทลีนใช่ไหมเทลีนนะครับ เทลีนหลุมที่สองนะฮะ ตรงนี้จะมีโครงเหล็กโครงสร้างอยู่ข้างล่างหลุมนะ ลึกมากนะ ก็มีคนมา เป็นสักขีพยานดูเยอะแยะหมดเลยนะฮะ
ส่งส่งเมื่อไหร่
อ๋อพี่
วัดเลยเดี๋ยวผมไปวัด ครับครับเดี๋ยวขึ้นไปวัดเดี๋ยวขึ้นไปวัดผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่หนุ่ม พี่หนุ่มศิลปินนักร้องนะฮะ เพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะฮะหนุ่มสหัส ชัยนะฮะ
อ๋อเออใช่
มาแล้วมาแล้วหลุมที่สองมาแล้ว อันนี้เทเทแค่เป็นพื้นนะฮะ อ่าป้าแตนป้าแตนก็มา
เงินล่ะเงินล่ะเงินให้เขาก่อน ไหน เอ ที จี คนไหนครับ นะครับคนไหนครับรถ ผมเนี่ยครับอ๋อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปกับพี่อ๋อด้วย
ครับครับผม
เดี๋ยวเงินไปอยู่กับป้าแหละไปกับป้าเลย
ไปบนวัดนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เนี่ยเลย
นี่พี่หนุ่มก็มานะครับ ศิลปินเพลงสิ่งเดียวที่ไอ้ขอนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับกับการเทลีนนะครับเทเสาเอกของ อาการสร้างองค์ปู่พญานาคนะฮะนี่ครับ สูง เจ็ด สูงแปดเมตรนะฮะยาวสามสิบหกเมตรนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เป็น ใหญ่มากนะฮะ พอพอพอ พอก่อนพอก่อน
เพราะว่า ที่หลุมเนี่ย ตรงประมาณ แปดสิบ แปดแปดร้อย เอาเสานี่ลงขวม